ร้านเราเนี่ยนะครับอุตส่าห์ รอดพ้นจากลุงโทนี่มาได้ก็มาเจอเนี่ยลุงคนนี้ลุงโก้คนนี้ ลุงโก้คนนี้เนี่ยครับ เมื่อวานมาป่วนถึงร้านเลย เอาขาหมูมาฝากแล้วคุยนะคุยหนาก็บอกว่าขาหมูของเขาเนี่ยไม่มีใครได้กินง่ายๆนะ มันจะอะไรขนาดนั้นขาหมูมันก็คือขาหมูนะ มันจะมีอะไรโดดเด่นพิเศษไป มันเป็นหมูมาจากไหน หมูในตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นข่าวหมูเถื่อนอะไรหรือเปล่า ใช่ป่ะ นะแล้วก็บอกว่าโอ้ยหมูของเขานี่จะอุ่นเนี่ยนะต้องมีวิธีการอุ่นต้องอุ่นไฟอ่อนๆอย่าอุ่นไฟแรงไม่งั้นมันแตก ให้อุ่นไฟอ่อนๆแล้วมันจะได้กินดีแล้วก็จะรู้ ว่าขาหมูโก้อาชญาเอ้ย โก้อาชญากร โก้ทยากร
Okay.
มันจะเจ๋งขนาดไหนก็อยากจะรู้เหมือนกัน นะ เนี่ย นี่อุ่นธรรมดานะเนี่ย ไม่เห็นมีมันตรงมันแตกอะไรหรอก นะตามที่เขาบอกเลยเป๊ะ นะก็คงได้กินแล้วคันนี้จะได้ลองจะได้รู้สักที ลองให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย มันจะแน่สักแค่ไหนมันจะแตกต่างจากไอ้ขาหมูคนอื่นเขาขนาดไหน โอ้ขาหมูมันก็คือขาหมู มันจะไปเป็นขาอะไรได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะได้กินดีไหมเนาะนี่ นี่จะมันโอ้ยแต่มันหล่นโละลงมาก็หมดกันละ นะหมูโก้ทยากรคงไม่ได้กินแล้ว <laughs> นี่ได้แล้ว โอ้โหเป็นไงหน้าตาเขา มันก็ขาหมูทั่วไปนั่นแหละ มา ไป ลองกันได้เลยแต่เขาบอกว่าขาหมูเขามันไม่ได้กินง่ายๆมันจะต้องอะไรกันมากมายขาหมูอะไรจะ ได้กินง่ายๆได้ยังไงของเขามันจะต้องมีพิธีรีตองมันจะต้องทำการไหว้ครูกันก่อนหรือไง ใช่ไหมมันต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหม โอ้ ดีนะว่าเราก็อดีตก็เคยเป็นนักชกนักมวยมาก่อนก็ยังพอมีจดจำไว้ได้บ้าง ก็มาร่ายรำทำพิธีกงพิธีการกันก่อน เพราะขาหมูเขา มันไม่ได้กินได้ง่ายๆเนี่ย ถ้าจริงๆแล้วมันกินแล้วก็แล้วกันไป ตายแล้ว ไม่เอาแล้วมั้งพอเถอะ มันจะกินแล้วอ่ะมันหิวแล้วอ่ะ ฮะ โอ้พอแล้วเอาละพอแล้วไม่เอาแล้วกินเถอะ เอาเถอะ เอา ขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน ได้กินสักทีเนาะได้เลิกได้ยามแล้ว มาได้ลองกันได้รู้กัน มันจะอะไรขนาดไหนกันเชียว ขาหมู มันจะแตกต่างจากขาหมูได้ยังไงขาหมูมันก็คือขาหมู และอะไรเนี่ย เอามาทำไมไอ้กีบมันเนี่ยอะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย โอ้เคยกินมาแล้วกีบมันก็คือมันก็ต้องทิ้งอยู่ดีแล้ว แบ่งไว้ก่อนเผื่อมันกินไม่ได้ก็จะได้ทิ้งไปแล้ว คือถ้ามันพอกินได้ก็จะเก็บอาจจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ที่เหลือก็ลองชิมไปดูก่อน ถ้ามันไม่ได้การไม่ได้เรื่องไงก็ ไม่เป็นไรหรอก ทิ้งได้ ลองไปก่อน แล้วน้ำจิ้มเนี่ยนะเห็นเขาว่าเขาคุยจังเลยว่า เขาไม่ได้มีแถมมาให้ใครหรอกนะ ใครอยากจะได้เพิ่มต้องซื้อนะ ดมดิ มันก็ไอ้น้ำจิ้มน้ำส้มทั่วไปนี่แหละมันก็เหมือนกัน เอา ชิมดูก่อนคำแรก เดี๋ยวก็รู้ว่า ว้าว โอ้ เฮ้ย โอ้ นี่มันหมูสวรรค์ หมูสวรรค์ชั้นดุสิต ชั้นดุสิตพญาไทสามเสน เฮ้ยใช่หรอกรถติด ชั้นดาวดึงส์นี่แหละ โอ้โหสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยสุดยอดจริงๆเฮ้ยได้นี่ เฮ้ยของจริงอ่ะ เฮ้ยเอาคืนดีกว่าเอาเก็บ ไม่เก็บไม่เก็บเอาคืนเลยเอาคืนเลย ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันใช่อ่ะมันใช่อ่ะ เฮ้ยที่เขาคุยมา มันจริงอ่ะ รสนะ เฮ้ยซดได้อ่ะดูน้ำจิ้ม ชิมดิ เฮ้ย โอ้โหเอาอะไรดี เจ๋งหมดอ่ะน้ำจิ้มก็กินได้อ่ะ โอ้โห อย่างนี้มันจะหมดเอ้ยจะเหลือเอ้ย จะเหลือไหมเนี่ยจะหมดไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้การแล้ว คนระยองเขาบอกเอาได้เอาได้ มัน ละมุนลิ้น ละลายในปาก มันร่วนมันนุ่มมัน คือน้ำไม่มันอ่ะ น้ำซดได้อ่ะ
ว้าว
โอ้โหเอาเนื้อก่อนเนื้อบ้างเนื้อบ้างเมื่อกี้มัน โอ้ย น้ำจิ้มใส่เยอะๆยิ่งอร่อยนะน้ำจิ้มก็ดีมากยอมรับ นี่ไม่ได้อวยนะนี่ คือพูดตามอารมณ์เลยอ่ะ โอ้โหนี่เห็นไหม ฟินฟินหน้าตาฟินเลยโอ้ยนี่ มันละมุนลิ้นจริงๆละลายในปากเลยโอ้ยพี่โก้อยู่ไหน คิดถึงเจ้าของโอ้โห คิดถึงเจ้าของหมูคู่ โอ้โหตักไม่ยั้งเลยตักไม่หยุด คือ มันไม่มีเลี่ยนไม่มีมันที่จะต้องมาอาศัยกระเทียมเลยกระเทียมนี่เขาไว้ดับความเลี่ยนนะ อันนี้ไม่ต้องมีกระเทียมไม่ต้องมีผักก็ได้เนี่ยนี่ไม่มีผักเลยนะเนี่ยกระเทียมก็ไม่ต้อง โอ้โห โอ้ตอนแรกกะว่าจะเหลือไว้เอาไปถ้ามันเหลือก็จะเอาเนื้อมา คัดๆเอาผัดกะเพรากินเล่น มันคง ไม่ต้องแล้วมั้ง โอ้ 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 อืม อืม โอ้ เออ หมดโอ้ชิ้นสุดท้าย โอ้ เหลือแต่น้ำซด โอ้โหเฮ้ยซดได้โอ้โห โอ้คล่องคอโล่งโล่งโล่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมันไม่มันไม่เลี่ยนไม่อะไรเลยโอ้โห มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง ข้าวขาหมูศรีสุวรรณเฮ้ย ขาหมูครัวอัจฉริยะ
Okay.
ใช่ใช่ร้านก็ชื่อขาหมูครัวอัจฉริยะ นี่จะหมดจานยังไม่หายฟินเลยนะหน้าตา โอ้โห มัน ยกซดได้แล้วมั้งเนี่ย ฮะ ข้าวหายไปไหนหมดอะ โอ้ยกโอ้โหนึกว่าจะยกซด โอ้โห เหลือน้ำ ทำไงดี จะทิ้งเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ น้ำเขาซดได้อะ โอ้ย เฮ้ย หมดแรงเลยว่ามันกินแทนที่มีแรงมันตัวตรงเลย โอ้พี่โก้จ๋าพี่โก้ขอบคุณครับพี่โก้เชื่อแล้วครับยอมแล้วของจริง เชื่อแล้วครับพี่โก้ไม่เถียงแล้ว ของจริงครับพี่โก้สุดยอด โอ้โห ข้าวขาหมูโก้อาชญากรเอ้ยโกทยากร
Okay.
สุดยอดของจริง ขาหมูอัจฉริยะ สุดโค่ย